ค่ะ ชื่อจันจิราเลิศเจตนารมณ์ค่ะ มาจากตลาดไนท์บาซ่านะคะ ยำเจ๊เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามาบอกส่วนผสมนะคะ คุณแม่ว่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ หมักไก่นะคะ จะมีตะไคร้ มี
แม่ถือเลย
มีกระเทียม มีใบมะกรูดนะคะ ปั่นรวมกันแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อสามอย่างเลยใช่ไหมครับ
อย่างนี้นะคะค่ะ 3อย่างค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะหมักไก่นะคะก็ใส่ค่ะนี่ใส่
ตอนนี้เราจะหมักไก่นะคะ
ครับผม
หมดเลยนะคะ
อันนี้คือเครื่องที่เราเอาตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดปั่นด้วยกันนะคะหรือถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นก็โขลกไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้ไก่อยู่
อันนี้
กี่กิโลครับผม
40 ชิ้นค่ะประมาณ
ตอนนี้ไก่ประมาณ 40
อ๋อนับ
40
ชิ้น
เป็นชิ้นนะครับ
ชิ้นค่ะ 2
ค่ะ
40 ชิ้น
กิโลครึ่งนะคะ
2 กิโลครึ่ง
2 กิโลครึ่งเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็รสดีนะคะ
ใส่รสดี
1ช้อนนะคะ
1ช้อน
ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ
น้ำตาลทราย
1ช้อนค่ะ
1ช้อนค่ะ
ครับผมอันนั้นผง
ชูรสนิดหนึ่งนะคะ
ชูรสนิดหนึ่งนะคะเพื่อปรุงรสที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ผงนัวของเรา
ค่ะแล้วก
ชูรสค่ะ
ครับผม
็พริกไทยค่ะ
พริกไทยค่ะที่ใส่ประมาณเท่าไหร่คะคุณ
พริกไทย
ใส่แล้วแต่เราเลยค่ะชอบค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะ
แม่ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความชอบใส่พริกไทยนะคะค่ะ
ครับผม
ต่อด้วย
ต่อด้วยน้ำปลานะคะ
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลากี่ช้อนครับ
2ช้อนค่ะ
สองช้อน
น้ำปลา2ช้อนนะคะบอกสูตรไม่มีกั๊กนะคะสามารถมาดูได้เลยนะคะ
ใช่ นะครับ อืม
2ช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วขาวค่ะ
3 ช้อนค่ะ
2ช้อนค่ะ
3ค่ะ
อ๋อ3 ช้อนค่ะคุณแม่
สามช้อนนะครับ
นี่นะคะ
อันนี้เราต้องหมักเอาไว้นานไหมครับหรือว่าทอดได้เลย
ค่ะหมักได้นานค่ะ แต่ว่าทีนี้ถ้าออกไปมันหมักได้แป๊บเดียวค่ะทีนี้แต่ปกติคุณแม่หมักที่บ้านจะหมักบางทีครึ่งค่อนวันเลยค่ะค่อยออกไปทอด
อ๋อครับผม ครึ่งค่อนวัน
ค่ะก็หมักทิ้งไว้แล้ว
อันนี้เรา
หมักทิ้งไว้ค่ะทอดตอนเย็นค่ะ
ก็ทอดตอนเย็นหมักตอนเช้าใช่ไหมคะแล้วก็ทอดตอนเย็น
แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ
แล้วก็น้ำมันหอยกี่ช้อนคะคุณแม่
3ค่ะ
3ช้อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ2 กิโลครึ่งเลยนะ
ค่ะ 2 กิโลครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ2 กิโลครึ่งค่ะ
2 กิโลครึ่งนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะค่ะ
เสร็จแล้วแล้วก็จะคลุก
แล้วก็คลุกเลยนะคะคลุกไก่กับ
ค่ะ
ครับผม
ที่เราคนที่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปเมื่อ
ใช
ค่ะ
กี้นะคะก็คลุกกันได้เลยนะคะ
่
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำอันนี้เขาเรียกน้ำอะไรครับ
อันนี้แป้งทอดค่ะ
แป้งทอด
คือแป้งครัวทิพย์นะคะ1
ทอด
กิโลใช้ไข่2ใบใส่น้ำทีละนิดแล้วก็นวดให้ได้ขนาดนี้นะคะให้มันหนืดๆไม่เหลวจนเกิน
ค่ะ ให้มันหนืดๆค่ะ
ใช้แป้งอะไรนะครับ
ไปนะคะแป้งครัวทิพย์
แป้งครัวทิพย์
แป้งครัวทิพย์
ค่ะ1 กิโลต่อไข่2ฟองนะคะ
นะครับ 1 กิโลต่อไข่สอง
อันนี้คือแป้ง
ค่ะ
ฟองแล้วก็ผสมกันใช่ไหมครับ
ข้าวเจ้าหรือแป้งอะไรคะคุณแม่
เขาบอกว่าเขาเขียนแค่แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ
บัวทิพย์ ค่ะ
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 แป้งสำเร็จรูปก็ได้ใช่ไหม
แป้งทอ
ค่ะ
ดกรอบตอนแรกก็ค่อยๆใส่น้ำไปพอบี
ค่ะใส่น้ำเรื่อยๆนะคะ
ไม่ใช่ว่าเทน้ำจวบลงไปนะคะแล้วก็ไปคนแป้งนะคะก็คือค่อยๆเทน้ำค่อยๆเทแป้งคนคนเพื่อให้แป้งมันละลายนิดหนึ่งใช่ไหมคะคุณแม่แล้วก็เติมไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เติมไข่2ใบนะคะ
เติมไข่ 2ใบนะคะที่เห็นเป็นสีอย่างนี้นะคะเราจะหยดสีผสมอาหารใส่
ครับ
นิดหนึ่งนะคะไม่ใส่เยอะนะคะ
เล็กน้อยนะคะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะแล้วจะทำให้ไก่เป็นสีส้มนะคะจะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
ดูว่า มันจะดูไม่น่าทานนะคะมันจะดูส้มไปนะคะ
ไข่นี้เราใช้เป็นไข่อะไรครับ
ไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะตอนนี้กลิ่นหมักเริ่มหอมแล้วนะคะคลุกไปค่ะถ้าเกิดใครที่จะไม่ใช้แป้ง
อ่ะใกล้แล้วนะครับ
นี่ค่ะ
ทอดก็สามารถทอดได้เลยนะคะ
ครับผมอันนี้เราติดไฟหรือยังครับ
ติดไปแล้วค่ะ
เราเปิดไฟรอแล้วนะคะค่ะ
ติดแล้วใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทอดกันให้ดูเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าทอดไก่ต้องทอดไฟกลางๆนะคะอย่าทอดไฟแรงจนเกินไปมันจะไม่สุกนะคะ
ค่ะ ตอนนี้คลุกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็คนข้างหน้ารอทานแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ
ใกล้เที่ยงพอดีนะคะคุณแม่อันนี้เสร็จแล้วนะคะ
โอเคครับ
อาจจะรสชาติยังไม่ค่อยเข้มข้นนะคะเพราะว่าเราใช้เวลาหมักน้อยนะคะ
เพราะว่าหมักแล้วทอดเลย
อันนี้เราไม่ต้องชิมดูใช่ไหมครับ ชิมไหมครับ
คุณแม่ปกติคุณแม่ก็จะแตะดู
เพราะว่า
แตะชิม
จะแต่ชิมนิดหนึ่งที่บ้าน
โอเค
นิดนึงค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราเซียนแล้วนะครับเรา กะสูตรครบเรียบร้อย
คุณแม่ขายมากี่ปีแล้วคะ
เป็น10 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห10 ปีนะครับจำหน่ายอยู่ที่ไหนครับ
ขายมา
อยู่ที่ตลาดไนท์บาซ่าค่ะ
ตลาดไนท์บาซ่าของเรานะครับ
ตรงข้างหน้าร้านหมอยาใช่ไหมคะสามารถไปชิมไก่แล้วก็ยำได้เลยนะคะใครที่เคยทานอยู่แล้วนะคะ
อันนี้เราขาย กี่โมงถึงกี่โมงครับ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มค่ะ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเลยนะครับผม
ค่ะก็เทแป้งลงไปในไก่นะคะแล้วก็คลุกแป้งนะคะกับไก่ไปเลยนะคะ รวดเดียวจบวิธีง่ายๆกำไรดีนะคะสามารถไปขายได้เลยนะคะไก่ทอดที่ไหนก็ทานค่ะน้องรันใครๆก็ทานนะคะ
ใช่ครับผม ทานง่ายนะครับทานง่าย
ใช่ค่ะไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอด
ไก่ทอดข้าวเหนียว
กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้เราจำหน่ายอยู่เป็นชิ้นหรือ
ค่ะ
ชิ้นค่ะชิ้นละ12 บาทค่ะ
ชิ้นละ12 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูทอดนิดหนึ่งครับ
ค่ะ การทอดนะคะการทอดนะคะไม่ใช้ไฟแรงใช่ไหม
กลางนะคะ
ใช้ไฟกลางๆนะคะแล้วก็ค่อยหย่อนไก่ลงไปนะคะ ทอดไก่เลยตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้คุณแม่ก็ลงไก่นะคะ
เลยนะครับ อ่า
แนะนำให้ลงไก่ทีละชิ้นนะคะเพื่อไม่ให้ไก่ติดกันนะคะ
ครับ
เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ
ครับ อันนี้ประมาณกี่นาทีครับถึงสุก
15 นาทีนะคะแป๊บหนึ่ง
15 นาทีนะครับ
ค่ะ